สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะให้น้องเขาวนรอบรถให้ดูอีกทีนึงว่าวันนี้พี่ขวัญมากับรถอะไรนะคะ คันนี้นะคะรถตู้คันที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นรถตู้อเนกประสงค์นะคะ เป็นรถตู้ Toyota Ventury ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว G นะคะ เครื่อง สามพัน ดีเซล เดี๋ยวพี่ขวัญจะพามาดูว่าด้านในนะคะ มันกว้างแค่ไหน แล้วเราพับเบาะเก็บได้ไหม และมันอเนกประสงค์แบบไหน และมันใช้สะดวกสบายมากมายแค่ไหน พี่ขวัญบอกเลยว่า สไตล์สไตล์ที่แบบไฮโซไฮโซได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ กระจังหน้าปี สิบเจ็ด ก็จะเป็นโฉมนี้จะเป็นโฉมหน้าก่อน All New ตู้หน้ายาวนะคะ เป็นโฉมกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ โครเมียมสวยๆนะคะ ตามด้วยไฟใหญ่ๆนะคะ มองเห็นได้ชัด มองเห็นได้หล่อ เวลามองไปเอ๊ะรถอะไรนะคะ ดูอเนกประสงค์มากๆ เพราะว่าสามารถเปิดประตูเปิดประตูได้สองฝั่ง ขึ้นลงได้เหมือน Hyundai เอช วัน ขึ้นลงได้เหมือนเกียร์คาร์เวล ขึ้นลงได้เหมือนเอาเอ่อพวกนิสสันเออร์แกนนะคะ เปิดได้เลยอ่ะ คือมันสะดวกจริงๆ ท่านผู้ชมค่ะ ท่านใดที่อยากได้รถใช้ในครอบครัว ภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วนั่งได้สบายๆแบบนี้ แล้วที่จอดรถก็ไม่ต้องกว้างขวางมาก แล้วที่ส่วนสูงของรถก็ไม่สูงมากนะคะ คือไม่สูงเกินไปไม่ยาวเกินไป พี่ขวัญบอกแล้วมันพอดีพอดีจริงๆนะคะ Toyota Ventury นะคะ มันไม่กว้างจนเกินไป มันไม่ยาวจนเกินไป และส่วนสูงไม่สูงจนเกินไปค่ะลูกค้า นะ ส่วนสูงประมาณสองเมตรค่ะนะคะ ส่วนยาวเนี่ย ยาวน้อยกว่ารถตู้อีโม่งใหญ่ค่ะ เราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ กับรถตู้เวนจูรี่ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็ม จัดได้ฟรีดาว จัดได้ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นค่ะ สองจุด เจ็ดเก้า แต่ถ้าคุณดีๆเลยกับพี่ขวัญเดี๋ยวพี่ขวัญให้สิทธิพิเศษอีกนะคะดีๆคือเครดิตเลยนะคะแล้วมาดูด้านหลังนะคะลูกค้าขามาดูด้านหลังนะคะเป็นเบาะจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะยิงช็อตเวนจูรี่ตรงนี้แล้วก็มีรูระบายตรงนี้นี่แหละค่ะ ไม่ใช่หุ้มหนังมาใหม่นะคะจากศูนย์เลยคุณอยากจะเอนนอนก็เอนแบบนี้สบายๆได้เลยนะคะลูกค้าหรือจะหมุนคุยกันหันหน้าหันหลังใส่กันได้เลยคืออยากจะทำอะไรก็อเนกประสงค์นะคะคันนี้พี่ขวัญบอกนิดนึง เนี่ยค่ะคุณลูกค้าขยับขึ้นลงได้เลยนะคะที่จริงหมุนคุยกันได้เลยนะคะพี่ขวัญอาจจะไม่ถนัดเมื่อกี้มือพี่ขวัญไม่ถนัดนะคะกระดูกข้อมือเสีย <laughs> นะสวยทั้งคันจริงๆค่ะลูกค้าเบาะไม่มีขาดนะคะไม่มีย่นนะพี่ขวัญบอกนิดนึงว่าเบาะไม่มีขาดแม้แต่ตัวเดียวนะคะหัวหมอนครบนะคะหัวหมอนครบลูกค้าท่านใดนะคะที่ อยากได้รถแบบนี้นะคะและอยากไปใช้งานได้เลยนะคะคุณสาเอ่อคุณสามารถขนของตั้งแต่สมมตินั่งสี่คนคุณนั่งด้านหน้าแล้วคุณก็ ใส่ของด้านหลังได้เลยคุณใส่ของด้านหลังได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะตัวนี้สามารถเขาเรียกว่าเก็บของยิ่งกว่าสี่ประตูเก็บของมากกว่ากระบะหัวเดียวขนคนได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะถ้าตัวเล็กนะคะจะสิบสอง สิบสามแล้วแต่ลูกค้าเลย แล้วแต่ลูกค้าแล้วแล้วก็ belt มีครบทุกอัน belt มีครบทุกอันนะคะเรียกว่าอเนกประสงค์จริงๆนะคะ ประตูก็สามารถเปิดสไลด์ได้สองฝั่ง ล้อแม็กค่ะล้อแม็กเวนจูรี่จะมีอยู่สองลายแต่จากศูนย์เขาจะเป็นลายนี้เลยนะคะลูกค้าลายที่ล้อแม็กจากศูนย์เนี่ยสิ่งที่ได้แน่นอนคือความคงทนนะคะสิ่งที่ได้แน่นอนคือความคงทนนะคะพี่ขวัญแจ้งลูกค้านิดนึงนะเวลาคุณซื้อล้อแม็กเพื่อความหล่อของรถคุณคุณจะเปลี่ยนให้หล่อแค่ไหนก็ช่างแต่คุณต้องเปลี่ยนของดีนิดนึงนะคะยางนะคะ คุณดูนิดนึงนะคะหน้าฟงหน้าฝนนะถ้าถ้ามันเก่าไปคุณอย่าไปเบลนคุณอย่าไปอะไรเลยนะคะพยายามเปลี่ยนให้ใหม่ขึ้นนะเพื่อความปลอดภัยกับครอบครัวเรานะคะเพื่อความปลอดภัยกับครอบครัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะออกพี่ขวัญมีตรวจสอบให้อยู่แล้วอย่างคันนี้นะคะคุณลูกค้าขายางใหม่ๆนะคะยางใหม่ๆแบบนี้คุณลูกค้าใช้งานได้เลยมีลูกดอกดางมีอะไรเรียบร้อยไม่ต้องกังวลว่าพี่ขวัญจะปล่อยยางคุณเก่าๆออกไปให้ถ้ายางคุณเก่าจริงพี่ขวัญเปลี่ยนให้เลยนะคะไฟตัวใหม่แล้วนะคะเป็นไฟเอ่อ เนี่ยค่ะไฟกริปปลาแบบนี้นะคะ เป็นปีสิบสี่ขึ้นไปเนาะข้างหลังจะมืดนิดนึงแต่พี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะคะด้านหลังก็เหมือนกันคุณสามารถพับเก็บเบาะ เวลาคุณจะพับเก็บเบาะพี่ขวัญฝากเก็บหัวหมอนก่อน เก็บให้ดีนะเดี๋ยวมันร่วงคุณเก็บถอดหัวหมอนออกก่อนนะคะนี่คือหัวหมอนนะคุณถอดหัวหมอนออกก่อนแล้วคุณค่อยพับเบาะขึ้นไปเก็บเหมือน Fortuner อุ้ยของใหม่ค่ะคันนี้พี่ขวัญบอกเลยนี่เครื่องมือ นี่มันรถใหม่ป้ายแดงเลยหรือเปล่าคะเนี่ยดูสิคะไม่มีรอยเลยนะคะ เนี่ยไฟประตูนะคะของนะคะ เอ่อจะมีตัวตัวเก็บอะไหล่เก็บของได้เลยตัวนี้นะคะพื้นใหม่ใหม่ใหม่จริงอะ่ะ คันนี้นะคะ นี่พื้นทางเหยียบนะคะลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนมาใหม่นะติดกับรถมานะคะ เนี่ยใหม่กิ๊บนะคะ ไม่มีการเหยียบขึ้นไปไม่มีไม่มีรอยช้ำไม่มีอะไรเลยถือว่าใหม่กิ๊บใหม่จริงๆใหม่สุดๆปกติพี่ขวัญขายรถแทบจะไม่ลมก้มมามองตรงนี้คุณดูสิคะใหม่ใหม่ขนาดนี้เลย เนี่ยค่ะสตาร์ทติดชึ่งแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าแบตจะเสื่อมแบตจะเสียจะถูกเปลี่ยนแบต ล้อจะเก่าล้อแม็กจะ ดุ้งจะเด้งไม่มีนะคะเพราะอันนี้ถือว่าใหม่มากๆใหม่มากๆลูกค้าเดี๋ยวพี่ขวัญจะพาดูด้านหน้า ส่วนตัวรถใหม่ส่วนสีใหม่ เลขไมล์แค่นี้ ออปชั่นไม่มีสะดุดนะคะเพราะว่าทุกอย่างระบบไฟฟ้าใช้งานได้จริงแต่ เรามาดูด้านหน้า ว่ารถเลขไมล์แค่นี้จะมีตำหนิตรงด้านหน้าไหมเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน สีเดิมๆเลยเนาะสีเดิมๆจริงๆค่ะเนี่ยกาวจากโรงงานเลยลูกค้าขากาวเข็บตะเข็บเอยนะคะกิ๊บเอยไม่มีขาดเลย อุ้ยใหม่คุณลูกค้าพี่ขวัญขอกระซิบเลย คันนี้ใหม่จริง ใหม่ทุกรูขุมขนจริงๆใหม่กิ๊บเลยหกหมื่นกว่าโล ใหม่กิ๊บเลยค่ะลูกค้า โอ้โห ดูสิคะสายยงสายยางท่อยงท่ายาง ทางเดินนะคะ ดูหม้อปัดน้ำฝนนะคะ ใหม่ๆกิ๊กๆไม่มีกรอบใสๆ อมชมพูอยู่เลยเนี่ยนะคะด้านในสีนะคะเนี่ยสีเดิมๆมันต้องเป็นอย่างนี้นะลูกค้า เนี่ยค่ะสีเดิมๆของตัวตัวรถต้องเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นรถเก่านะคะลูกค้าขาตัวนี้ยาลูกยางตัวเนี้ย ถูกแกะถูกดึงออกไปแล้วนะคะตัวนี้ยังอยู่อยู่เลยนี่แล้วก็กาวของเขานะคะเนี่ยคือกาวของโรงงานเลยนะคะ เนี่ยคือคราบกาวของโรงงานนะติดจากโรงงานมาเลยเนี่ยเลขเลขเขาอะชัดค่ะ เลขเขาชัดเลยค่ะซูมได้เห็นชัดเลยนะคะ นี่ สุดๆกิ๊บกิ๊บ เอางี้เอางี้ใครได้ไปคันนี้ ใครได้ไปคันนี้ยิ่งกว่าถูกหวย ใครได้ไปคันนี้คุณลูกค้าหนึ่งได้รถสวยสองได้รถดีประหยัด ราคาถูกที่สุดแถมหนึ่งได้ดีเซลสองได้เลขไมล์น้อยสามได้ปีใหม่สี่ดอกเบี้ยถูกคุณได้ทุกอย่างที่คุณจะได้อะค่ะลูกค้า เจ๋งๆกันไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ส่งห้าปีก็ได้ส่งหกปีก็ได้เจ็ดปีก็ได้เจ็ดปีนี่คือแปดสิบสี่งวดเหมือนป้ายแดงก็ได้แต่อยู่ที่ว่าเครดิตลูกค้าจะไปแบงค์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 ไหนแต่คุณไม่ต้องห่วงพี่ขวัญมีแบงค์ธนาคารเนี่ยมานั่งเรียงให้เราเลือกเขาเลยนะคะพี่ขวัญพาดูชมรถทุกวันนะคะรถเราหมุนเวียนอยู่ร้อยคันต่อต่อเดือนนะคือซื้อเข้าแต่สต็อกรถเราหกร้อยเจ็ดสิบคันกับพื้นที่ห้าไร่ถึงหกไร่กับประสบการณ์การเปิดการขายของเรายี่สิบปีและที่แน่ๆเซลล์ที่นี่ของเรามืออาชีพทุกคนค่ะประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่องไฟแนนซ์เรื่องบุคคลหรือเรื่องใดๆทั้งต้องก็ตามนะคะพี่ขวัญบอกเลยว่าอ่านขาดม้วนเดียวจบไม่ต้องเสียเวลาเวลากันวันนี้พี่ขวัญฝากเบอร์ไว้นิดนึง ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้หรือ Facebook ไลลาขวัญจิตไลลาหรือขวัญรถมือสองหรือขวัญรถตู้มือสองพิมพ์เข้าไปเลยหรือ Google ขวัญเจ้าแม่รถตู้เจอแน่นอนแล้วคุณจะได้รถสวยๆแค่กิ้งมาพี่ขวัญหารถให้ผมหน่อย พี่ขวัญบอกแล้วว่าซื้อรถกับพี่ขวัญนะคะคุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่ขวัญดูแลคุณลูกค้าแน่นอนเนาะท่านใดที่มีปัญหาอะไรก็โทรหาพี่ขวัญได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด สวัสดีค่ะ